พาร์ทสุดท้าย ไม่มีเครื่องยาว อะไรลูกสองกับ ตึ๊ดตึ๊ด ปูปูนาขาเก๋ เมื่อกี้เป็นน้ำทำไม ลืมเอาเหล็กมาได้ไงเนี่ย <laughs> เอาเหล็กมา เนี่ย <laughs> ต้องมีต้องมี ตึ๊ด มันต้องมีปูดิ เหมือนกาดิอูดอะ ลืมไปเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาไปญี่ปุ่นไม่ใช่ภาษา อี เอ็น จี ผมยังอ่านเข้าใจเลย ต้องไปหาที่ชั้น บี แผนที่มาผมอิงมาจากคอมมานโดโอ้ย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  ไม่ ให้พี่อยู่ไหนเนี่ย เอ้าฮะ สิ้นคิดจริงๆ มาเล่นแล้วจบ น้ำเขียวอย่าเป็นลงน้ำ อย่าไปเล่นน้ำเขียวล่ะผมเตือนไปแล้วน้ำเขียวมันอันตราย มันได้ถึงน้ำแดงใช่ไหม เกือบ น้ำแดงก็อันตรายเหมือนกับน้ำเขียวแล้วนะ พอเรียกบ่อน้ำเขียวเพราะว่ามันยังไงไหม น้ำเขียวมันอันตรายกว่าน้ำแดงเพราะน้ำแดงมันอันตรายยิ่งกว่าเยอะ อะไรของมัน น่าจะเป็นด่านรองแล้ว โอ้ยเกือบไปตรึง กด select แป๊บโอเคได้สิบตัว ไป ไอ้ มันได้ถึงมาริโออ่ะโอเคไม่มี มาริโอมาเรื่อยยังไงเนี่ย โซนเฮดแล้ว โซนรัดบอส มาบอสสองอัน ไปไอละ เอ้า อะไรอะอะไรอะ อืมของชอบดีเนาะเนาะมาฟามิโก้เนี่ย อันนี้ด้วงผมทำได้มันคือด้วง ต้นกำเนิดน้องฟลามิงโก้ก็ตรงนี้ นกฟลามิงโก้ ไอ้นกปางหาใช่ไหมเนี่ย ดูด มาเล่นแล้ว นี่ไง แล้วลงมาในเมตาดาเมจนั่นเนี่ยต้านแรงโน้มถ่วงอะใช่ไหม เอาก็ได้ โดนขาหน่อย ระวังหนามนะตัวนี้มีหนาม มันมันมันไม่ถึงตะปูอ่ะ มันเอาตะปูกลับมาเล่น เอ้ยเอ้ยดื่ม มัน ไม่ถึงไป ชั้นสอง เอ้ยโอเค ไอ้ตรงเนี้ยแหละจะมีปัญหา หนูไม่รู้เนี่ยรู้ ยาเกือบ ไปไปวิ่ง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  run อ้าว เนี่ย ถ้ามันไม่เก็บก็มันเป็น บอส นี่ไงตัวที่ผมเล่นแพ้ ดูผมเล่นพลิกนะ อย่างมา ซ้ายขวาแบบไร ซ้ายขวา อันนี้ผมเล่นขวาซ้ายอย่างเดียว <laughs> อะไรก็มีแค่ภาคแรกแหละสนุก <laughs> เหมือนเล่นผมเล่น นั่นของญี่ปุ่นนะไม่ใช่ของอเมริกาถ้าของอเมริกาผมก็เล่นไปนานแล้ว ผมยังอ่านญี่ปุ่นไม่ออกเท่านั้นเอง ได้ฟาทาแล้ว ทางนั้น อืม อะไร อืม ทำไมเจ๊ เอ้ยโดนได้ไงไม่เป็นไร อื เนี่ย นี่ต้องชั้นสองถ้าฝันเล่นยาน อืม อันนี้ตัวปากเป็ดแน่นอนมันไม่ใช่หมามันคือตัวปากเป็ด ไม่รอดเออก็รอด อะอะไรอะ ทีสี่โอเคได้อยู่ พอเล่นงูฟอนแอปเปิลจะดีกว่านี้เยอะ ไอ้ตัวอันนี้ผมล้อเลียนนะไม่ได้ผมพูดจริงนะผมล้อเลียนเฉยๆงูฟอนแอปเปิลจริงเนี่ยงูงูฟอนแอปเปิลเนี่ยงูงูขว้างหมวกอะ งูฟอนแอปเปิลไม่ใช่งูขว้างขวด มันคืองูขว้างหมวก งูสไนเปอร์ อะไรก็ ป๊อป อะไรของ ไอ้แนวนะล่างไม่ดี อยู่บนถูกแหละ <laughs> โอ้ ไม่ดูไม่รู้ <laughs> ถึงบอสนั่นแหละ ทำไมเป็นเฟสมันเซฟได้อยู่ พาคลาสสิกแล้ว อ๋อลูกซอง มันยิงไปน้ำ อ๋อเราจำได้ ตายจบพอที ลืมไปข้อเสียคือ Including มันเป็นเสียงแบบตอนตอนต้นเกม จบ ตอนนี้จบนะ เพราะว่าภาคแรกเป็นภาคคลาสสิก ภาคแรกก็คลาสสิกภาคสองก็ อาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงเพราะมันไม่เหมือนของเวอร์ชันอเมริกา เกมนี้เล่นไปทั้งหมดประมาณครึ่งชั่วโมง ผมนี่เล่นแล้วตายบ่อย จบ